เจริญอริยมรรคประกอบด้วยองค์แปดเพื่อละภพสาม ภิกขุทั้งหลายภพสามอย่างนี้สามอย่างเป็นอย่างไร คือกามภพ รูปภพ อรูปภพ ภิกขุทั้งหลายเหล่านี้แลภพสามอย่าง ภิกขุทั้งหลายภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละภพสามอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้ย่อมเจริญสัมมาทิฏฐิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสังกัปปะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวาจา อันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมากัมมันตะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาอาชีวะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาวายามะอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสติอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ย่อมเจริญสัมมาสมาธิอันอาศัยวิเวกอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธน้อมไปในการสละ ภิกขุควรเจริญอริยมรรคอันประกอบด้วยองค์แปดนี้แลเพื่อรู้ยิ่งเพื่อกำหนดรู้เพื่อความสิ้นไปเพื่อละภพสามอย่างเหล่านี้